ไปครับผม ยามเบ็ดนำกันครับ ต่อไปเรื่อยครับผม แล้วนี่คือหัวจุ่มน้ำครับผม เบิ่งครับพี่น้อง นี่ เบิ่งครับผม ยังอยู่บ่
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ นำเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วเช่นเคยครับผม ตกแลงๆ มาครับผม มื้อนี้วันพุธนะครับ เอ้ย วันอังคารนะครับผม วันอังคาร ฝนตกรินครับ ตอนนี้ก็ได้ ก็นั่งถ่ายทำอยู่ข้างบ้านเนาะครับเนาะ ว่าสิไปใส่เบ็ดครับผม เบ็ด 20 คันครับ บ่รู้ว่าจะมีหม่องใส่ จะใส่หมดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อกี้นี่ก็พอน้ำขังอยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะใส่ได้จักกี่หลังนะครับผม ไปดูหมายนำกันครับผม ไปครับ นี่แหละครับ หมายของเฮาก็ได้ น้ำลงแล้วครับ น้ำเหลือนิดเดียวครับผม นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็อาจจะเหลือหลายแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยไปชมไปดูนำกันนะครับ ไปใส่ทางนี้ก่อนนะครับผม เบ็ด 20 คันครับ บ่รู้ว่าจะใส่หมดหรือเปล่า เหยื่อของเฮาก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม เหยื่อใต้ดินนะครับผม ไปใส่นำกันครับผม
ทักทายสวัสดีครับผม 3 ทุ่มครับผม ออกมาดูเบ็ดจักหน่อยครับ ใส่เบ็ดไว้ 20 คันครับ บางแลงครับผม เถื่อมีความหมานเนาะครับเนาะ โอ้ เนี่ยไปกันจุโลจิเลอยู่ครับพี่น้อง มีอาการครับผม มีอาการ หลังนี้มีอาการ โอ้ ติดครับผม ติด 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 เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับผม
เมื่อกี้ปลาค่อครับผม ใส่ถุงเรียบร้อยครับผม ไป ดูนำกันอีกต่อไปครับผม
ไปครับผม ยามเบ็ดนำกันครับ ต่อไปเรื่อยครับผม แล้วนี่คือหัวจุ่มน้ำครับผม เบิ่งครับพี่น้อง นี่ เบิ่งครับผม ยังอยู่บ่ ยังอยู่บ่ อึด อึด อู้ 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 ปลาเนื้ออ่อนครับผม นี่นะครับ ตัวที่สองครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดเลยครับผม ไปครับผม ลุยต่อครับ 20 หลังครับผม ครับนี่ก็เพิ่งได้สองตัวครับผม <coughs> หลังนี้คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง อยู่บ่น้อพี่น้อง ปลาเข้ามุ่นเลยครับผม อยู่หรือเปล่า อุ้ย หลุดครับผม หลุด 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 โอ้ ปลาเข้ามุ่นเลยครับเนี่ย ตรงนี้ ปลาหยังน้อ หลุดไปแล้วครับผม เดี๋ยวขอเสียบเหยื่อครับผม สรุปแล้วก็ได้สามตัวครับผม <coughs> นะครับ ขึ้นนี่ครับผม เนี่ย ตัวกลางๆ ครับผม ปลาค่อสองตัว ปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวค่อยรอลุ้นตอนเช้าเด้อครับผม ว่าสิมีความหมานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผม เจอกันตอนเช้าครับผม
อรุณสวัสดิ์ครับผม เช้าของวันพุธครับวันนี้ เช้าของวันพุธนะครับ น่าจะเป็นวันที่ 8 เดือนกรกฎาคม 2568 หรือเปล่านะครับ วันที่ 8 หรือวันที่ 9 เลยนะครับผม พามาดูเบ็ดครับ พามายามเบ็ดครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ไปสามครับผม แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ครับผม ปลาบ่ค่อยมีเด้อครับ ทางบ้านผมทางสระแก้วนี่ครับผม หายากอยู่ปลานี่ หาปลายากอยู่ครับ เพราะว่าสารเคมีหลายนะครับเนาะ เนี่ย เบิ่งหลังใดก็มิดซีรีอยู่ครับพี่น้อง มิดซีรีหลังใดก็ได้ ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับผม ไปครับผม ชมบรรยากาศไปนำกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ทางสระแก้ว ฝนก็ตกมาคู่มื้อครับ แต่ว่าก็แห้งเป็นบางพักครับ แล้วก็หายไป มีความหมานบ่นะครับ ตอนเช้านี่พี่น้อง ใส่เบ็ด 20 คันครับเมื่อวานนี่ โอ้ ปลาไปไหนหมด มีแต่ปลาน้อยครับผม หล่อนเบิด ครับผม ลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ มีความหมานเนาะครับพี่น้อง เงียบกริบ เงียบปิด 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 ทันได้จักโตเลยครับพี่น้องเอ้ย หายากครับปลา แต่ว่าผมบ่อยากไปใส่ครับเบ็ดก็ได้บ่ค่อยได้ครับ ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมก็เดี๋ยวพี่น้องจะ รำคาญเนาะครับเนาะ ลุ้นนำกะบ่ได้ปลาว่าซั่น <laughs> มันหายากเนาะครับปลาแถวบ้านผมปลาบ่ชุกบ่ชุ่มครับ ต้องไปหาที่อื่นครับปลาก็ได้ พามาชมบรรยากาศครับ ตรงไฮ่ตรงนาครับผม ดูบรรยากาศดีกว่านะครับเนาะบ่ได้ปลาก็ได้ เป็นได ขึ้นในหลังนี่มุ่นอุ้ยปุ้ยครับแถวนี้กอเขาแต่ว่าหลุดครับผม บ่ได้ปลานะครับหลังนี่ แต้มมาแล้วครับผม ปลาค่อครับ ปลาค่อครับผมแต้มแรกแหกหมานครับผม เอาเก็บครับ ไปครับผมหมดแล้วครับผมเบ็ด20 คัน ปลาตัวเดียวครับผมโอ้ยแย่ๆครับผม พอได้ปิ้งอยู่ครับ ไป ไปครับผม ได้ตัวเดียวปลาก็ได้ พอได้ปิ้งครับผม ขอบคุณ ขอบทุกกำลังแรงใจนะครับเนาะที่มอบให้ ที่มาดูคลิปของหนุ่มอุบลคนสระแก้วดีๆเสมอมาครับผม บ้านก็บ่อยู่ไกลแล้วครับก็อยู่นี่แหละครับโซนนี่ครับห่างจากบ้านมาอยู่กับประมาณอยู่จักบ่ถึงโลครับผมหน้าปากซอยนะครับเนาะทางเข้าบ้านผม จะได้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาดูแล เขามารับชมนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์พูดคุยทักทายให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผมไปครับผมมื้อนี้ สวยแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ